อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สุดยอดแข้งโควต้าเอเชียแห่งศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เลกแรก โกซุนกิ นี่น่าจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดสำหรับโควต้าเอเชียในไทยลีกณขณะนี้สำหรับโกซุนกิ สุดยอดมิดฟิลด์ชาวเกาหลีใต้วัย สามสิบสี่ ของการท่าเรือ เอฟ ซี ที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการปักหลักเป็นกองกลางตัวรับ หรือ box to box ขึ้นลงช่วยเพื่อนในทุกๆทาง ในยามที่ทีมกำลังมีปัญหาในแดนกลางหรืออยู่ในสภาวะคับขัน เขาสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดีเสมอ ประหนึ่งอัศวินขี่ม้าขาวอย่างไงอย่างนั้น ซีซั่นนี้โกซุนกิลงสนามให้กับการท่าเรือไปแล้วทั้งสิ้น สิบสี่ นัด ยิงไป สิบเอ็ด ประตู และเป็นตัวจริงทุกเกม โดยเกมที่สิงห์เจ้าท่าต้องขาดเขาไปนั้น ก็คือเกมที่เปิดบ้านเสมอกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่ไฟในสนามแพสเตเดียมจะดับลงในช่วงท้ายเกมและถูกปรับแพ้ ซึ่งวันนั้นเราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า กองกลางท่าเรือในยามที่ไม่มีเขานั้นอ่อนยวบมาก และจัดการสามกองกลางของมังกรโล่เงินอย่างณรงค์จันทร์เสวก ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์และกนกพลปุษปาคมไม่อยู่ แต่ในอีก สิบสี่ เกมที่เหลือที่มีโกซุนกินั้น การท่าเรือเก็บชัยชนะได้ถึง สิบเอ็ด เกมด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นเดอะแบกในแดนกลางของสิงห์เจ้าท่าเลยก็ว่าได้ อียองแร ไม่ใช่แค่นักเตะโควต้าเอเชียที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่นี่คือหนึ่งในกองกลางดีที่สุดเท่าที่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเคยมีมาสำหรับอียองแร อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเกาหลีใต้วัย สามสิบสี่ ปี โดยผลงานในฤดูกาลนี้เขาลงสนามทั้งหมดให้กับกวางซงมหาภัยจำนวน สิบ นัด และช่วยให้สิงห์เชียงรายคว้าสิทธิ์ลุย เอ เอฟ ซี Champions League ได้อีกครั้งในรอบเพลย์ออฟ ส่วนในศึก เอ เอฟ ซี Champions League นั้น อียองแรก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เชียงรายคว้า ห้า แต้มจาก หก นัดกลับบ้านได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ปัจจุบันอียองแรกลับสู่ลีกบ้านเกิด และเปิดตัวกับแตกู เอฟ ซี ทีมในเคลีกเกาหลีใต้เรียบร้อย โดยฝากผลงาน สาม ปี ห้า แชมป์ ทั้งแชมป์ไทยลีก สองพันสิบเก้า แชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันสิบแปด แชมป์ลีกคัพ สองพันสิบแปด และ สอง แชมป์แชมเปี้ยนส์คัพ สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบ เอาไว้ให้แฟนบอลกว่างสงมหาภัยได้คิดถึงกัน โยซังแฮ นับสามสำหรับนักเตะชาวเกาหลีใต้ คราวนี้เป็นกองหลังร่างยักษ์ที่มีชื่อว่าโยซังแฮ อดีตปากหลังที่เคยเล่นให้กับซางันโทสึในเจลีกญี่ปุ่นถึง สี่ ฤดูกาล โดยเขาย้ายมาจากอินชอนยูไนเต็ดในศึกเคลีก มาอยู่กับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ในถิ่นโรงละครแห่งความหวาน ยูซังแฮ ลงสนามในเลกแรกไป สิบสอง นัดในไทยลีก และช่วยให้ราชันมังกรเก็บแต้มได้ตรงตามเป้า คว้าสิทธิ์ลุยศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ในรอบเพลย์ออฟได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร แต่น่าเสียดายที่เจ้าตัวเดินทางไปหาความท้าทายใหม่กับสุโขทัย เอฟ ซี อีกหนึ่งทีมดังในศึกไทยลีกเป็นที่เรียบร้อย ทำให้จะไม่ได้ลงสนามในศึก เอ ซี แอล กับราชันมังกรอย่างแน่นอน ยูโตะโอโนะ มิดฟิลด์ตัวกลางชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบเก้า คือนักเตะประเภทปิดทองหลังพระ ช่วยขันเกมในแดนกลางให้แน่น และพาสมุทรปราการซิตี้ทะยานขึ้นยึดอันดับ หก ของตารางได้อย่างน่าภาคภูมิใจ โดยมีแต้มเหนือกว่าทีมใหญ่อย่าง เอส ซี จี เมืองทอง ชลบุรี เอฟ ซี และ ทรูแบงคอกยูไนเต็ด ปัจจุบัน ยูตะโอโนะลงสนามให้กับเขี้ยวสมุทรทุกเกมในศึกไทยลีก สิบหก นัดแรกภายใต้การวางหมากของเฮดโค้ชอย่างมาซาสดะอิชิอิ โดยเกมไหนที่แฟนบอลเขี้ยวสมุทรได้เห็นโยโนะลงปั้นเกม เคียงข้างกับเจ้านิว พีระดลฉ่ำรัศมีแล้วล่ะก็ เชื่อขนมกินได้เลยว่า คู่แข่งจะแย่งแต้มไปได้ยากมากๆ เพราะทั้งคู่ถือเป็นมิดฟิลด์ที่เขี้ยวลากดินและลงตัวสุดๆ โดยเฉพาะ ห้า เกมหลังที่ชนะรวดในทุกรายการและยิงไปได้ถึง ยี่สิบ ประตู ซาดอร์มีซาเยฟ มิดฟิลด์ตัวรุกวัย ยี่สิบเก้า ปีชาวอุซเบกิสถาน เป็นเพลย์เมคเกอร์สายคลาสสิก ที่หลายๆเฮดโค้ชอยากมีอยู่ในทีม และยิ่งได้ทำงานกับเฮดโค้ชที่เคยเป็นเพลย์เมคเกอร์แบบใช้ passion นำทางอย่างมาริโอยูรอฟสกี้แล้วล่ะก็ ยิ่งทำให้มีซาเยฟเปล่งประกายความเหนือชั้นขึ้นมาอีก ในซีซั่น สองพันยี่สิบ มีซาเยฟ อดีตนักเตะดีกรีแชมป์ลีกของประเทศอุซเบกิสถาน เดินทางมาเล่นไทยลีกเป็นครั้งแรก ในถิ่น เอส ซี จี Stadium ลงสนามให้กับกิเลนผยอง สิบสี่ นัด ยิงไป ห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์